แล้วเราแก้ไขก่อนเราก็จะใช้ชีวิตได้แบบสบาย
อืม ถูกต้องเลยนะคะ
อืม
ต้องพายูโรมา
อ่ะเดี๋ยวให้คุณ อะไรนะอะไร
ต้องพายูโรมา ยูโรบ่นอยู่ว่า
ว่า
ตรงแขนอะขึ้นกะ
ทำไม
ต้นแขนขึ้นกะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วนางก็แบบ ไม่ได้เลยอะ
เออ
เอายื่นเข้าไปตรวจดิ
เอ
แม่
อไปตรวจแล้วเนอะ
ได้ น่าจะได้
ครับ
น่าจะไม่ได้แต่ว่าสามารถที่จะแบบเอ่อมีพวกทรีทเมนต์หรือว่าในส่วนของการฉีดใดๆอาจจะช่วยลดเฉพาะจุดอย่างเงี้ยได้อยู่
ครับครับ
ลดพวกกระฝ้าเฉพาะจุดได้เหมือนกันนะคะเอาเดี๋ยวให้คุณมุกดาค่ะเชิญชวนเรื่องของการเอ่อตรวจผิวหน้าด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ตรวจฟรีใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีเองค่ะ
ค่ะก็มุกก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะสำหรับใครที่กำลังว่างๆอยู่ยังไม่รู้จะทำอะไรก็ตอนนี้มีให้ตรวจผิวหน้าค่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองแบบ หน้าเป็นสิวจากอะไรหรือหน้ามันมันเกิดจากอะไรถ้าอยากรู้วิธีแก้ไขก็อยากเชิญชวนมาตรวจกันตรงนี้ได้เลยค่ะที่
อืม
ยูเรนัสคลินิกค่ะ
ใช่แล้วนะคะตรวจฟรีแล้วก็อยู่กันยาวๆจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมด้วยอ่ะมาทางมาทางที่คุณเข้มบ้างนะคะแน่นอนว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของเราคนแรกเนาะอ่ะคนที่สาม
ครับผม ครับ สามสิบเอ็ด
คนที่สามคนที่สามคนที่สาม
วันที่สาม
ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นพรีเซนเตอร์เมื่อกี้พี่นุ้ย
คนที่สาม
อ๋อ
พูดผิดพี่นุ้ยบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกคน
คนที่สาม
อ๋อ
คนแรกพี่รถเมย์นะคะอ่ะคนที่สามแต่ว่าเป็นคนล่าสุดนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
ให้ฝากอะไรให้แบบชาวลำปางเรื่องของการดูแลทั้งหุ่นแล้วก็รูปร่างนิดนึงค่ะ
ครับสำหรับ คุณพี่ๆแล้วกันเรียกพี่ๆแล้วกันที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าหรือว่ารูปร่างนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะครับผมเชื่อว่าณปัจจุบันนี้เราต้องแข่งกันดูแลสุขภาพทั้งภายในและภายนอกนะครับผมถ้าเกิดว่ายังไม่มีคลินิกนะครับผมผมแนะนำยูเรนัสคลินิกนะครับผมที่นี่เนี่ยจะตอบโจทย์ทุกๆอย่างเพราะว่าทั้งผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
ที่ ที่จะให้คำแนะนำทุกคนได้ตรงจุดมากๆนะครับผมคุณผู้ชายก็มามาถามครับขอคำปรึกษาได้จากยูเรนัสคลินิกนะครับผมก็มากันได้เยอะแล้วก็ใครที่เป็นสมาชิกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเป็นสมาชิกที่ลำปางแล้วเรามีมีต้องไปคุยงานคุยธุระที่อื่นที่มียูเรนัสคลินิกเราก็สามารถไปเข้าที่อื่นได้ครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะก็ฝากด้วยนะคะก็ไหนๆคือเมื่อกี้คุณเข้มบอกว่าเคยมาที่นี่แล้วถูกไหมอ่ะเดี๋ยวถามทางคุณมุกดาบ้างนะคะว่าขึ้นไปที่ช็อปของเรากับสาขานี้คือครั้งแรกของคุณมุกดาถูกต้องไหมคะ
ครับผม
ใช่ค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศต่างจากเอ่อหลายสาขาของเราไหมที่เราได้ไปกันอย่างเงี้ยค่ะ
อลังการเหมือนเดิมนะคะ
เนาะเหมือนเดิมเนาะ
หมายถึงว่ามีความอลังการเหมือนเดิมมีความยิ่งใหญ่สวยงามเหมือนเดิมค่ะ
อ่า ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าก็ยูเรนัสเขาก็จะมีแบบความชัดเจนมีความสีทองสวยงามอะไรอย่างนี้
ใช่แซงเรียยิ่งใหญ่อลังการแค่แซงเรียแซงเรียก็หลายล้านแล้วนะคะการตกแต่งอะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็สวยทุกครั้งที่เข้าไปก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
สวยแล้ว
อืมประหนึ่งเหมือนเราแบบว่าอยู่โรงแรมแบบระดับห้าดาวเลยเนาะอย่างนั้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะข้างในจะมีความแบบเรียบหรู
โอ้
สวยงามเงียบสงบ
อืม ค่ะ
เหมาะกับการนอน
เหมาะกับการนอนทำทรีทเมนต์เออและหลับชิลๆไปเลยเหมือนมาสปาแบบแบบ
ใช่
feel good มากๆนะคะอ่าวันนี้ก็เรียกว่าครบรอบ สี่ ปีก็คือเดือนนี้เดือนตุลาที่เราเอ่อก่อตั้งขึ้นเนาะเมื่อสิบ
ครับผม
ปีที่แล้วครบรอบ สี่ ปีแล้วนะคะเอ่อยี่สิบเอ็ด สาขา เดี๋ยวให้ทั้งคู่ค่ะอวยพรอะไรให้กับทางยูเรนัสคลินิกของเรานะคะในส่วนของทางผู้บริหารก็ดีแล้วก็คณะเหล่าทีมงานนะคะเจ้าหน้าที่ต่างๆค่ะของทางยูเรนัสคลินิกค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ Lady First ก่อนนะคะอวยพรนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับยูเรนัสคลินิกนะคะ สี่ ปีกับ ยี่สิบเอ็ด สาขาก็ขอให้เป็นที่รักของทุกๆคนแบบนี้ตลอดไป แล้วก็มีลูกค้าเยอะๆแบบนี้ตลอดไป เปิดสาขาเพิ่มอีกเยอะๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะมาทางพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของเราบ้าง
ครับผม สี่ ปี ยี่สิบ สาขานะครับ นี่คือเรื่องการันตีว่ายูเรนัสคลินิกนะครับ ตอบโจทย์ให้กับลูกค้านะครับผม แล้วก็ลูกค้าให้ความไว้วางใจมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขออนุญาตอวยพรให้กับยูเรนัสคลินิกนะครับ ผมเติบโตแบบนี้ไปในทุกๆปีนะครับผม แล้วก็ขอให้ท่านผู้บริหาร แล้วก็พนักงานนะครับ ผมแข็งแรงเพื่อที่จะได้มาดูมาดูแลลูกค้าแบบนี้ไปนานๆนะครับ
ค่ะนะคะก็ขอบพระคุณด้วยนะคะแล้วก็ฝากอะไรถึงชาวลำปางไหมคะแล้วก็เหล่า เอฟ ซี อวยพรอวยพรอะไรนิดนึงไหมคะ
เวลาทุกคนมายูเรนัสคลินิกนะคะให้ให้เอ่ยถึงมุกเข้มเยอะๆค่ะ
นิดนึง ค่ะ
อ่า
ติดแฮชแท็กเนาะเข้มมุกเนาะเออยูเรนัสลำปางหรือว่าเซ็นทรัลลำปางก็ได้
อ่า
แบบเข้าคลินิกปุ๊บเมื่อไหร่มุกเข้มจะมาเข้าคลินิกปุ๊บเมื่อไหร่มุกเข้มจะมา
อ่า
ค่ะ
ก็แน่นอนว่า ก็ไม่ใช่แค่ที่นี่ค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อที่โคราชด้วยเข้มมุกโคราช กับยูเรนัสคลินิกนะคะ เจอกันอย่างแน่นอนแล้วก็ยังมีคิวงานของคุณเข้มอีกยาวเหยียดเลยทีเดียว
ครับ
โอเคนะคะเอาล่ะสุดท้ายนี้ให้ทั้งสองท่านค่ะฝากผลงานอะไรให้เรา เอฟ ซี นะคะทั้งที่นี่เนาะแล้วก็นี่เลยนะคะที่อยู่ภายในศูนย์การค้านะคะเซ็นทรัลพลาซ่าลำปางแห่งนี้ค่ะได้ติดตามมีอะไรกันบ้างคะ
ค่ะตอนนี้มุกมีละครไฟน้ำค้างค่ะกำลังถ่ายทำกับยูโรหนึ่งเรื่องซึ่งใกล้ใกล้จะได้ชมกันแล้วน่าน่าจะต้นปีหน้าค่ะยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะแล้วก็ภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องค่ะ
คุณต้อง ค่ะ
Sleep Project ล่าก็น่าจะได้ดูกันปลายปีนี้แล้วค่ะ
อืม อื
อื
ม
ม
คุณเข้มล่ะคะ
ตอนนี้นะครับ ละครเรื่องลมพัดผ่านดาวนะครับก็กำลังเข้มข้นมากๆเลยนะครับผมเข้าสู่ช่วงใกล้จะท้ายๆแล้วนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องเจ็ด เอช ดี กดสามสิบห้านะครับแล้วก็กำลังถ่ายทำละครเรื่อง เมืองแก้วครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งเปิด ฟ้าพยับ
อืม
นะครับฟ้าพยับฝากฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยเนอะ
นี่ อู้ได้ด้วยเหรอคะ
ครับ
อู้ได้ด้วยเหรอคะ
ครับผมอู้ประจำฮะ
อู้นะ
ครับผม
โอเค โอเคนะคะวันนี้ต้องขอนะคะเรียกว่าเสียงกรี๊ดดังๆค่ะให้กับคู่นี้ด้วยคุณเข้มหัสวีร์และคุณมุกดา อ่ะเดี๋ยวให้ยืนนะคะสวยหล่อบนเวทีสักครู่หนึ่ง ลำดับถัดไปค่ะเรียนเชิญคุณแดงนะคะคุณวิภารัตน์ชมชื่นนะคะตัวแทนจากทีมผู้บริหารจากทางยูเรนัสคลินิกค่ะขึ้นมามอบของที่ระลึกนะคะให้กับทั้งคู่เลยนะคะทั้งคุณเข้มหัสวีร์และคุณมุกดาค่ะปกติแล้วจะเป็นช่อดอกไม้สวยๆเนาะแต่ว่าเนื่องจากบินกันเนาะเออ กับโดยโดยสารโดยเครื่องบินนะคะดอกไม้ห้ามขึ้นอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยทางผู้บริหารของเราค่ะจึงมอบเป็นของที่ระลึกค่ะจากทางยูเรนัสคลินิกค่ะมอบให้กับทั้งคู่แทนนะคะแทนแทนช่อดอกไม้นะคะสวยๆตรงนี้ สวยงามค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณด้วยนะคะอ่ะระหว่างนี้ขอเสียงกรี๊ดจากกับ เอฟ ซี ที่โอ้โหสาดมาให้กำลังใจเข้มมุกมา ดีมากดีมากโอ้โหโอ้โห เขามาตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ย แก๊งเนี้ยโอ้อ่ะ เออเออ เจอกับเข้มมุกได้นะคะที่ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์โคราชที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม แต่ก่อนจะไป ยี่สิบสามเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้คุณเข้มก็เป็นพรีเซนเตอร์ของเราแล้วนะคะ แน่นอนว่าก็แน่นๆเลยไป ตระเวนเนาะเอ่อ anniversary ครบรอบ สี่ ปีกับยูเรนัสคลินิกของเราค่ะนะคะขออนุญาตแจ้งคิวงานของคุณเข้มกันสักเล็กน้อยนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาที่คุณเข้มเชิญชวนไปแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อตอนต้นนะคะ กับที่เดอะมอลล์งามวงวานเป็น เอ็น ซี Hall นะคะเดอะมอลล์งามวงวานค่ะนะคะ เป็นการเปิดตัวนะคะของคุณเข้มหัสวีร์ด้วยนะคะพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของทางยูเรนัสคลินิกพร้อมกับพรีเซนเตอร์ทั้งสองท่านด้วยคุณรถเมย์แล้วก็คุณอเล็กธีรเดชนั่นเองค่ะถัดไปค่ะนะคะเจอกับคุณเข้มต่อเลยนะคะในในเดือนพฤศจิกายนค่ะกับวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะแฟชั่นระยองสามธันวาคมค่ะเดอะมอลล์ท่าพระและ สิบสาม ธันวาคมเดอะมอลล์บางกะปิค่ะแต่ใครอยากเจอเข้มมุกกันอีกขอเสียงจ้า คู่นี้คือไปไหนก็ฮอตตลอดเวลาเลยนะคะ เอฟ ซี ก็มาแบบ support กันเนืองแน่นตอนนี้ก็เรียนเชิญนะคะเข้มและมุกดาค่ะที่ Photo Backdrop ด้านล่างและนะคะ ลำดับถัดไป ลำดับถัดไปเป็นการซับ <laughs> ซับมันนะคะนิดนึง ดื่มน้ำไหมคะโอเคนะอ่ะเรียนเชิญทีมผู้บริหารค่ะเรียนเชิญบอสคิวบอสเจมค่ะแล้วก็เรียนเชิญเหล่า Area Manager Senior Area Manager ทุกทุกท่านนะคะ ถ่ายภาพเป็นเกียรตินะคะในวันนี้ด้วย เรียนเชิญที่ photo backdrop ค่ะ สวยงามค่ะ และเดี๋ยวลำดับถัดไปจะมีในส่วนของแขก วี ไอ พี ด้วยนะคะ รอสักครู่เดียวตอนนี้สื่อเยอะมากแล้วก็หลังจากจบการถ่ายภาพนะคะ ทั้งหมดแล้วจะมีสื่อมวลชนนะคะจากทางจังหวัดลำปางอ่ะมาสัมภาษณ์ทั้งคู่ด้วยนะคะ อ๋อทีมโชว์ด้วยถ่ายภาพใช่ไหมคะเดี๋ยวต้องขออนุญาต ทีม staff backstage ค่ะช่วยเคลียร์ทางให้ ทีมโชว์นิดนึงเนาะเพราะว่ากระโปรงพุ่งพุ่งยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นยูเรนัสคลินิกมากๆเลยนะคะ ขอทางตรงกลางนิดนึงนะคะเตรียม standby เลยค่ะทีมโชว์เดี๋ยวด้วยให้ทีมโชว์ก่อน โอเค